ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ราคาทองวันนี้วันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 ราคาทองวันนี้เปิดตลาดเวลา 9:14 น.ทองคำแท่งขายออก 66,000 บาท ทองรูปพรรณขายออก 66,800 บาท ประกาศราคาทองในประเทศครั้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 ราคาทองคำปรับลงแรง 1,200 บาท จากราคาสุดท้ายของวันศุกร์ ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์นี้ 13-18 ตุลาคม 2568 มีการประกาศราคาทองทั้งหมด 126 ครั้ง โดยเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น 78 ครั้ง และปรับตัวลดลง 48 ครั้ง รวมราคาปรับตัวขึ้นร้อนแรงทำสถิติสูงสุดรายสัปดาห์มากถึง 3,900 บาท และทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ ของทองคำในประเทศบริเวณ 67,400 บาทในวันศุกร์ ส่วนค่าเงินบาทสัปดาห์นี้พบการเคลื่อนไหวในช่วงระหว่างบริเวณ 32.44 ถึง 32.81 บาท ปัจจัยราคาทองคำสัปดาห์หน้า 20-24 ตุลาคม 2568 เนื่องจากหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐยังถูกปิดทำการจากภาวะชัตดาวน์ ส่งผลให้มีรายงานเศรษฐกิจสำคัญๆค่อนข้างน้อย อย่างไรก็ดีหากหน่วยงานรัฐบาลกลับมาเปิดทำการได้ทัน ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไป ก็จะสามารถเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจได้หลายรายการ โดยเฉพาะวันศุกร์จะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ประจำเดือนกันยายน ซึ่งถูกเลื่อนจากสัปดาห์นี้ และเป็นข้อมูลเงินเฟ้อสำคัญที่เฟดนำไปใช้ในการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนกันยายน จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ยอดขายบ้านมือสองเดือนตุลาคม ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการเดือนตุลาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนเดือนตุลาคม และยอดขายบ้านใหม่เดือนกันยายน เป็นต้น รวมถึงติดตามการแสดงความเห็นของกรรมการเฟด และผู้ว่าการเฟดเพื่อหาข้อมูลที่บ่งชี้ความชัดเจน ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด สถิติราคาทองสัปดาห์นี้ 13-18 ตุลาคม เดือนตุลาคมปรับเพิ่มขึ้นมากถึง 7,600 บาท ส่วนสัปดาห์นี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น 3,900 บาท ทองคำแท่งราคาสูงสุด 67,100 บาท ราคาต่ำสุด 62,600 บาท ทองรูปพรรณราคาสูงสุด 68,000 บาท ราคาต่ำสุด 63,400 บาท
ฝากกดติดตาม 1 ไลค์ 1 แชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ